ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp NPE นะครับLA 1000นะครับ LA 1000 LA 700 800 นะครับ มีหลายรุ่นนะครับถ้าเห็น Power Amp รุ่นนี้หน้าตาแบบนี้ของ NPE แบบนี้นะครับ ท่านก่อนท่านจะซื้อท่านก็ต้องดูดีๆนะครับ ให้ศึกษารายละเอียดดูดีๆ Power Amp รุ่นนี้นะครับของ NPE นะครับทำออกมาสำหรับ ขับฮอนนะครับทำออกมาสำหรับ งานระบบเสียงตามสายนะครับทำออกมาสำหรับ หอประชุมนะครับ หรือเสียงตามสายนั่นเองนะครับ เป็น power นะครับสำหรับใช้ระบบทำเสียงตามสายนะครับ เป็นระบบโมโนนะครับ โมโนก็คือมีภาคขยายข้างเดียวนะครับ โมโนคือมีภาคขยายข้างเดียว สเตอริโอก็คือมีภาคขยายทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ หม้อแปลงที่เห็นในรูปนะครับ ก็จะเป็น หม้อแปลงไฟ 1 ลูก แล้วก็หม้อลาย 1 ลูกนะครับ ทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเยอะนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไว้ต่อสายนะครับ ก็จะมี ต่อลำโพงธรรมดา ต่อแบบ 70 โวลต์ 100 โวลต์นะครับ ต่อหม้อลายนะครับ เพราะว่า ผมว่าจะทำคลิปนานแล้วแหละนะครับ เห็นเพื่อนสมาชิกบางคนซื้อมาแพงมากนะครับ เห็นบอกว่าหนักนะครับ ก็หนักนะครับ หนักเพราะว่าหม้อลายนะครับเนี่ยดูด้านหลังก็ได้นะครับ ออกแบบมาสำหรับงานเสียงตามสายนะครับ งานประชาสัมพันธ์ นะครับ ในระบบเสียงตามสายใหญ่ ๆ นะครับ ระบบเสียงตามสายใหญ่ ๆ สมัยใหม่เขาจะใช้เป็น power แบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีแม่ลายอยู่ในตัว power นะครับ แล้วเขาก็จะใช้มิกเซอร์นะครับในการ control เสียงอีกทีนึง นะครับ ใช้มิกเซอร์ในการ control เสียงทีนึง ท่านไหนที่จะซื้อนะครับ power amp รุ่นนี้นะครับ เข้าร้านเครื่องเสียงนะครับ เขาบอกว่าขับเบสได้ขับอะไรได้ ก็ดูคลิปนี้แล้วท่านจะอ๋อนะครับ power แบบนี้เอาไว้ใช้สำหรับ ระบบเสียงตามสายเท่านั้นนะครับเอามาขับดอกทั่วไปขับได้ไหมขับได้ครับผม นะครับ แต่มันเป็นโมโนนะครับ เวลาท่านซื้อมันจะไม่คุ้มนะครับ เห็นเขาขายกันแพงเลยนะครับสำหรับ ตัว LA 1000เนี่ย ถ้าสภาพสวยๆ ผมเห็นบางร้านเขาขายกัน หลายพันบาทเลยนะครับ หลายพันบาทเลยนะครับ แต่ในหลายพันบาทเนี่ยเราเอามาซื้อเนี่ยเอามาใช้เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมาะกับงานที่เราใช้นะถ้าเราเอาไปทำเสียงตามสายมันคุ้มนะครับ ถ้าเราไปทำหอกระจายข่าวเนี่ยมันคุ้ม แต่ถ้าเราจะมาใช้งาน PA งานกลางแจ้งงานในบ้านเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นโมโนนะครับทำไมมี volume 2ตัวนะครับ volume ตัวหนึ่งเป็น volume gain นะครับ อีก volume ตัวหนึ่งก็เป็น volume เร่งเสียงนี่แหละนะครับ เนาะนะครับ ก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟก็จะไฟสูงนะครับในการเลี้ยงวงจร นะครับ ไฟสูงนะครับ ก็ตัว TR นะครับทรานซิสเตอร์นะครับก็จะขับนะครับ พอขับนะครับขับไปปุ๊บมันจะออกไป output ก็คือไปที่ลายไปที่หม้อลายนะครับหม้อลายก็จะออกไป เป็นทั้งแบบต่อลำโพงธรรมดา ทั้งต่อลำโพงแบบ เป็นไฟนะครับ เพื่อจะวิ่งไปตาม สายไฟนะครับ สมมติว่านะครับการต่อทำเสียงตามสายเนี่ยนะครับ ระยะนะครับในการเดินสาย 500 เมตรนะครับ ท่านก็สามารถเลือกใช้ไฟได้ นะครับ ต่อที่หลัง power นะครับ จะต่อ 70 หรือต่อ 100 นะครับ ถ้าไกลหน่อยก็ต่อ 100 ถ้าระยะใกล้ก็ต่อลงมานะครับ แล้วก็จะมีลูกลายใน horn นะครับอีกนะครับ เพื่อจะแปลงไฟนี่แหละนะครับ เป็นสัญญาณเสียงเป็นธรรมดาเนี่ยนะครับ เพื่อจะกรองนะพูดง่ายๆเลยก็คือจะกรองไฟออก นะครับ ให้มันมีแต่เสียงแค่นั้นเองนะครับผมระบบการทำเสียงตามสายก็ง่ายๆ ก็เลยนำมาเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกัน ในการเลือกซื้อนะครับ อย่าให้เขาตั๋วนะครับซื้อขายกันนะครับ เพราะตัวนี้ไม่เหมาะในงาน PA นะครับ เป็น power ที่ นำมาใช้ในระบบเสียงตามสายเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนสมาชิกนะครับ อยากให้ผมรีวิว power amp อะไรยี่ห้อไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกัน วันนี้ขอชิ่งไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ